แล้วก็ทำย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 ำนิ้วที่สอง นิ้วสองนะทำอย่างนี้ ลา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 แล้วนิ้วที่สามแต่กันชิงเต้นลำเต้นลำเต้นลำโต๊ะกระเตะชิงไปทางนี้ก่อนชิงแล้วก็เตะไปทางนี้ชิงอ้าวนิ้วสี่นิ้วสี่ สวัสดีครับอุ้ยไปนั่งนู่นไปนั่งนู่นไปนั่งนู่นนั่งไหนดี นั่งเฉยๆเด้อ อันนี้เพื่อนร่วมแก๊งนิ้วสี่นิ้วสี่เสียใจเสียใจ โอ้โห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 แล้วก็นิ้วห้า น้องเล็ก แง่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 โอเคได้ step แล้ว เราเปิดเพลง เปิดเพลงนะ อ่ะยกมือยกมือ ร้องด้วยนะร้องด้วย มองดูสินี่คือนิ้วโป้งของฉันนี่คือนิ้วที่หนึ่งไปกัน นิ้วขนมทั้งวันเอายำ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 ยกมือ
และนี่ก็คือนิ้วที่สองของตัวฉัน นิ้วชี้เรานั่นเอง นิ้วที่มีพลังมากมาย
เอาลาลา ลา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 
และนิ้วกลางที่สูง
เอาไปกันไปกัน
เรียกว่านิ้วที่สาม
เขานั้นชอบเอาแต่เราไปทางนี้กันลาลา ลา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  ไหนนะ
นี่คือนิ้วนางใส่แว่นแล้วก็พอดี เรียกว่านิ้วที่สี่
หานิ้ว
นิ้วเจอ
เขานั้นชอบ
เสียใจเสียใจ
ใจ
โตน่าสงสารโฮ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  น้องเล็ก
แล้วก็มาที่น้องเล็กของฉัน นิ้วที่ห้านิ้วก้อย ชอบร้องไห้ทั้งวันเสียงดัง
นิ้วก้อยนิ้วก้อยนิ้วนี้นิ้วนี้นิ้วนี้
เงี้ยเงี้ย
นิ้วก้อย
เอายำยำยำติดกัน ยำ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 ลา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 โทน่าสงสารโฮโฮเงี้ยเงี้ย
รวมนิ้วทั้งห้าไว้ด้วยกันเราคือเพื่อนตลอดกาล รวมนิ้วทั้งห้าไว้ด้วยกันเราคือเพื่อนตลอดกาล
โอเค